เอาละถึงเวลาตายแล้วไอ้แก่ จำแค้นได้เลยมึงตบปากก็เจอเลยตอนนั้นน่ะ เฮ้ย คุณ
แกอีกแล้วงั้นเหรอ
แกอีกแล้วกันล่ะโอ้โหบางทีก็เกินไปนะพี่ชาย ห่างกันสักพักห่างจากกูสักพัก พอเธอไปรักคนอื่นมากกว่า พอที พอทีพอกันที นี่ไหว ไหวไปเองนะ ชิบหาย ลาก่อนอาราคิน เอ้ยอ้าว อ้าวเก๊กหล่อซะงั้น เท่มากมั้ง เม็ดเล็กโอ้โหยิงถึกเสาอีก เฮ้ยเจอละลบเลย บอกไงนะบอกเราห่างกันสักพักวะ ทางไป อะดีๆ โอ้โห ห่างกันสักพักจ้า ไก่เจ็บใกล้ๆจุกหนึ่งที เฮ้ย บอกว่าห่างกันสักพักว่า อย่าน่าเอานี่จังอะ ก็ไก่นี่หว่าเสียงคือไก่ โอเคประตูเปิดแล้วก็ไปสิ รอใครล่ะ แค่นี้ก็จบแล้ว ห่างกันสักพัก
ดูเหมือนจะเป็นทางเดียวที่ไปได้นะ
ห่างกันสักพัก เออทางเดียวละตอนนี้ เขี่ยอะไรล่ะฮึ ไหลกูดีเด้ ปลอดภัยจากโอนิจังแล้ว เจอคามิกาเซ่เข้าไปอ่ะ เจอหวายคามิกาเซ่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ห่างกันสักพัก โอ้โห ผีหมาเลย เมาช้าเหี้ย เมาสาไปเป้า ว้าสุดลากน้ำหัวได้ เจ็บคอแล้วนะ เมายังซ่าเลย ผีหมาอีก อุ้ย เอ๊ะ เห่าทำพี่อะไรล่ะ โอ้โหกระสุนกูกับบ่มี มาเจอหมาอีก24 26โอ้ เสียงไข่แห่วะ โอ้โห เฮ้ย เสียงอะไรอะเสียงเขาเหรอ เสียงเดินเขาเหรอ ใจเบิด โอ้โหอะไรห่ออะไรนะ เพชรดีกรีเหรอลูก กระสุนกระสิบไปพ่อกระสุน23 นัด เอ้ย กินกันเองเลย ไม่มีกระสุนเลย ขอร้องละ ยากับกระสุน โอ้โห
พระเจ้า
พระเจ้า ดีมันไม่โกงอ่ะ
โอ้โซ
ตายที่ลูก โอ้ย กระสุนก็ไม่มี เปลืองกระสุนชิบหาย เชอรี่ กระสุนจะไม่มีแล้วเชอรี่ เปิดก็ได้ ใครมันแห่แห่วะ นี่ หลับจริงเปล่า เฮ้ยตายจริง แห่แห่ อุ้ย เอาอายาเฮ้ย ยัง โอ้โห เกือบเบิร์ดแบ็กอะ พี่หมามันก็สิเกินไปนะ
เอาจริงดิ
มึงจะได้แห่แห่นะ โอ้3 นัด น้ำตาจะไหล แห่เฮียไอ้ ยัง ไปละ ศูนย์กับบ่มี
นั่นต้องเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กแน่ๆ
ไปเลยแค่ เอ้า ว่าคือบ่เห็นมีอย่างทำไม เหมือนมีตัวอะไร
อดทนไว้นะเชอรี่
ใช่อดทนไม่ได้เชอรี่ เรามากระทืบไปแก่กันแล้ว นั่นแน่ ใครครับเนี่ย วูล์ฟเวอรีนเปล่า ดูดีเลย โอ้ ใครวะ ใครวะคุง ป้ามาก่อนเฮาพร้อมนะเช็คตัวยังอีก โอ้หลอนก็เดิมอีกเข้ามาละ เอาละ
หวัดดี ฉันมีสร้อยคอมานะ
เงียบกิ๊บ ไอ้แก มันตายแล้วไหม มันน่าตายไงขนาดมั้ง นั่นแน่ มันกลายร่างหรือเปล่าวะหรือว่าผีตัวนั้นมันจะลุกมายางวะ
เป็นเพราะแก อะไรกันเนี่ย มาช้าเกินไป เกิดอะไรขึ้น โอ้พระเจ้า ปล่อยฉันนะ ไอ้เววิลเลียม พระเจ้า
เอ้า
พระเจ้าช่วย
เอา ยังไม่ได้เดี๋ยวปืนมาตบหนาคืนเลยอ่ะโอ้โห มันตายแล้วล่ะไอ้แก ตายง่ายเกินให้กูได้ยิงสนัดจบไปได้ มีปะนะ มีปะนะ ย่านตัวที่มันนอนอยู่มันลุกอย่างไงที่ ผีผู้หญิงเลย เอา โอ้ ไม่ใช่ โอเค ตัวนี้มันลุกเดินก็พอแล้ว อย่าตัด อย่าตัดอย่าตัด เว้ย เอ๊ะ โอ้โห พวกมึงนี่แม่งขยันสร้างจริงๆว่ะ เซฟก่อน เจ็บคอแล้ว ขยันจริงๆนะเว้ยสร้างใต้ดินน่ะพวกมึงรวยเหรอวะ
เชอรี่ หนูอยู่ที่ไหน
เงียบกิ๊บ เชอรี่ เฮ้ย
เชอรี่ พี่กำลังไปหานะ
โอ้ พี่มาแล้วเชอรี่ ว่าแต่ แค่ปีนลูก ที่เฮ้ย อุ้ยห่างกันสักพัก
ไปไปไป
ห่างกันสักพัก มึงมากันนะ
แคลร์มันอยู่ข้างหลังพี่
อย่าหยุดนะ
กูรู้แล้วลูกไป ไอ้สองเหี้ย
เร็วเข้า
บอก
เร็วเข้า
อันนี้นี่คือการวิ่งเร็วเลยใช่ไหมอ่ะ
เชอรี่เร็วเข้า เร็วสิ
พ่อเหรอ
ว่าอะไรนะ
โอนิจังตายแล้วโอนิจัง โปรดติดตามตอนต่อไป
แคลร์
เอาติ
พี่เป็นอะไรไหม ได้ยินหนูไหมแคลร์ แคลร์พี่ต้องตื่นนะเขากำลังมาทางเราแล้ว ตื่น ตื่นสิ
เชอรี่เชอรี่
ตื่น
มึง อ่ะ
ตื่นสิ ลืมตาไว้ นิ่ง ๆ นะ ไม่ได้ติดเชื้อ
นี่มัน เชอรี่ เชอรี่อยู่ไหน
เชอรี่ เชอรี่สบายดี
คุณรู้จักเชอรี่งั้นเหรอ
การแสดงออกด้านพละกำลังน่าทึ่งมาก
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ต้องประเมินสถานการณ์
คุณเป็นใครเนี่ย ฉันแคลร์
ไม่ทันได้คิดเรื่องนี้เลย
ขอโทษทีนะ เธออยู่ที่ไหน ฮัลโหล
ว่าไง โอ้
เธออยู่
แอนเนต บอกหน่อย เกิดอะไรขึ้นกับวิลเลียม
ฉันไม่รู้ใครกันถามถึงใครเนี่ย
ก็สัตว์ประหลาดที่ทำเรื่องพวกนี้นะสิ
อะไรนะ คุณช่วยฉันตามหาเชอรี่ได้ไหม
ดูเหมือนจะพัฒนาการเร็วกว่าที่คิดไว้
คุณจะไปไหนเนี่ย
ฟังนะ ฉันไม่มีเวลามาเล่นเกมตอบคำถาม ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
ฉันต้องตามหาเชอรี่
เธอไม่ต้องมากังวลเรื่องลูกสาวฉันหรอก
ฉันไม่ได้กังวลเรื่องลูกสาวเธอหรอก แต่ฉันกังวลเรื่องกระสุน แทบไม่มีกระสุนแล้วตอนนี้แหละ
เชอรี่เป็นลูกสาวเธอเหรอเนี่ย
โอ้ยของ save พอดี โอเค save ตรงนี้แหละ จบไปตรงนี้แหละ